OnePieceCardGame Presented by Halouis Home.
สวัสดีครับ ผมกัปตันปอ วันนี้จะมารีวิว Starter Deck 01 กลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง พระเอกมังกี้ดีลูฟี่ ที่ทุกคนชื่นชอบ
ช้าเป็นบ้า เจ็ดอย่างยืด
ถ้ามาอยู่ในการ์ดเกมจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นขอกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่อง HalouisHome ด้วยนะครับ สำหรับชุด Starter Deck 01 กลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เน้นบุกต้นเกม buff พลัง โจมตีต่อเนื่อง มาเริ่มกันที่ใบแรกครับ มังกี้ดีลูฟี่ สังกัดซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ประเภท Leader Card มี life 5 Power 5,000 ความสามารถใช้งานช่วง main phase turn ละ 1 ครั้ง นำการ์ดด้งของเราที่อยู่ในสภาพ rest ไม่เกิน 1 ใบ ใส่ให้กับ leader หรือ character ของเรา 1 ใบ เป็นการช่วยเพิ่มพลังให้เพื่อน หรือให้ตัวเองก็ได้นะครับ เป็น leader เน้นเกมบุก ช่วยเพิ่มพลังให้พวกพ้องโจมตีอย่างต่อเนื่อง ใน 1 กองให้ 1 ใบครับ ต่อไปอูซบสังกัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง character การ์ด common cost 2 power 2,000 counter 1,000 ความสามารถติดด้ง 2 ใบ เมื่อโจมตีในการต่อสู้นี้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสั่งใช้งานความสามารถ blocker ของ character ที่มี power 5,000 หรือมากกว่าได้ ก็คือไม่โดนตัวใหญ่บล็อกนั่นเอง และมีความสามารถ trigger ถ้าตอนเจ็บ life เราได้อูซบขึ้นมือ เราโชว์การ์ดใบนี้เราสามารถ call ลงมาได้ เพราะมี skill ของ trigger ให้ 2 ใบครับผม ต่อไปการูสังกัดสัตว์ และอาณาจักรอาราบัสตา character การ์ด common cost 1 power 3,000 counter 1,000 ไม่มีความสามารถแต่เป็น cost 1ที่ตีถึง power 3,000 ให้ 4 ใบต่อกล่องครับ ต่อไปซันจิ สังกัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง character การ์ด common cost 2 power 4,000 ความสามารถติดด้ง 2 ใบ character นี้ได้รับจู่โจมฉับพลันหรือ Rush นั่นเอง Rush คือการ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้ใน turn ที่ลงมานั่นเอง แค่ติดด้ง 2 ใบ ตีได้เลยนั่นเอง ให้ 4 ใบต่อกล่องครับ ต่อไปจินเบ สังกัดเผ่ามนุษย์เงือกและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง character การ์ด common cost 3 power 5,000 ความสามารถติดด้ง1ใบ เมื่อการ์ดนี้โจมตีเลือก leader หรือ character ใบอื่นของเราไม่เกิน 1 ใบ ใน turn นี้ power บวก 1,000 เป็นการตีและแจกพลังให้เพื่อนนั่นเอง แค่ติดด้ง1ใบให้จินเบ ก็ตีบวกพลังให้เพื่อนได้แล้ว คุ้มจริงๆ ให้ 4 ใบต่อกล่องครับ ต่อไปโทนี่โทนี่ชอปเปอร์สังกัดสัตว์ และกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง character การ์ด common cost 1 power 1,000 ความสามารถ blocker เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งโจมตี เราสามารถ rest การ์ดใบนี้ และเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ เป็นการ์ดป้องกันนั่นเอง มี power แค่ 1,000 ก็จริง แต่มีความสามารถ blocker เลยนะครับ ให้ 4 ใบต่อกล่องครับ ต่อไปนามิ
สังกัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
Character Card Common cost 1 Power 1000 Counter 1000 ความสามารถใช้งาน main phase turn ละ 1 ครั้งนำการ์ดด้งของเราที่อยู่ในสภาพ rest ไม่เกิน 1 ใบ ติดที่ leader หรือ character ของเรา 1 ใบ เป็นการ์ดช่วยเพิ่มพลังให้เพื่อนนะครับ โดยเอาการ์ดด้งที่ rest อยู่นะครับผมใส่เพื่อน ถ้ามีนามิ 2 ตัว ก็ทำนามิได้ทั้ง 2 ตัวนะครับผม ให้ 4 ใบต่อกล่องครับ ต่อไปนิโคโรบิน
สังกัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
Character Card Common cost 3 Power 5,000 Counter บวก 1,000 ไม่มีความสามารถครับผม เป็น character ที่ไม่มีความสามารถ แต่ลง cost 3ตีถึง 5,000 สามารถตี leader อีกฝ่ายได้เลยนะครับเนี่ย ให้ 4 ใบต่อกล่องครับ ต่อไปเนเฟอร์ตารีวีวี
สังกัดอาณาจักรอาราบัสตา
Character Card Common cost 2 Power 4,000 Counter บวก 1,000 ไม่มีความสามารถ แต่วีวีนั้น cost แค่ 2 ยืนตั้ง 4,000 คุ้มมาก ๆ นะครับ ให้ 4 ใบต่อกล่องครับผม ต่อไปแฟรงกี้
สังกัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
Character Card Common cost 4 Power 6,000 Counter บวก 1,000 ไม่มีความสามารถครับ แต่เป็น character ไม่มีความสามารถที่โจมตีแรงที่สุดใน Starter Deck สีแดงครับ เพราะจ่ายสีด้งตีได้ถึง 6,000 ถ้าอีกฝ่ายป้องกันต้องใช้มือ 2 ใบ เหมาะเป็นตัวบุกมาก ๆ ครับ ให้ 4 ใบต่อกล่องครับ ต่อไปบุ๊ก
สังกัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
Character Card Common cost 2 Power 3,000 Counter บวก 2,000 ความสามารถเมื่อลงสนามนำการ์ดด้งของเราที่ rest อยู่จำนวนสูงสุด 2 ใบ เลือกใส่ให้กับ leader หรือ character ของเราได้ 1 ใบ เป็น character ที่มีเคาน์เตอร์ 2,000 นะครับ และมีความสามารถนำด้งที่ rest อยู่ 2 ใบใส่ให้กับเพื่อนเราได้นั่นเอง เก็บไว้บนมือก็เป็น shield 2,000 เมื่อลงสนามแถมยังยัดด้งให้เพื่อนได้อีก ให้ 2 ใบต่อกองครับ ต่อไปมังกี้ดีลูฟี่
สังกัดซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
Character Card Super Rare cost 5 Power 6,000 เมื่อลงสนามได้รับความสามารถจู่โจมฉับพลัน และติดด้ง 2 ใบเมื่อโจมตี ในการต่อสู้นี้ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้งาน blocker ได้ เรียกได้ว่าถ้าการ์ดใบนี้ตีแล้วมี 2 ด้ง ขอการ์ดป้องกันจากบนมืออีกฝ่ายเท่านั้น ให้ 2 ใบต่อกล่องครับ ต่อไปโลโลโนอาโซโร
สังกัดซูเปอร์โนวาและกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
Character Card Super Rare เหมือนกัน cost 3 Power 5,000 ความสามารถติดด้ง1ใบ character นี้บวก Power 1,000 เป็น character ที่ติดด้ง1ใบบวก 1,000 เป็น 6,000 แต่มี skill เบิ้ลพลังให้อีก 1,000 นะครับ ให้ 2 ใบต่อกล่องครับ ต่อไป Guard Point Chopper เป็น Event Card Common cost 1 ความสามารถเคาน์เตอร์เลือก leader หรือ character 1ใบ ในการต่อสู้นี้ Power บวก 3,000 และความสามารถ trigger เลือก leader หรือ character 1ใบ ใน turn นี้ Power บวก 1,000 นะครับ ในส่วนเคาน์เตอร์นะครับ เวลาป้องกันใบนี้ shield จะบวกอีก 3,000 นะผม จะทำให้ leader พลังป้องกันอยู่ที่ 8,000 ยังไม่พอมีความสามารถของ trigger อีกนะครับ ถ้าเช็คเจอเลือก leader หรือ character 1ใบ Power บวก 1,000 จนจบ turn ให้ 2 ใบต่อกล่องครับ ต่อไป
หมัดปืนเจ็ตยางยืด
Event Card Common ครับผม Cost 4ความสามารถ Main Phase เลือก character ฝ่ายตรงข้าม 1 ใบที่มี Power 6,000 หรือต่ำกว่า KO การ์ดใบที่เลือก KO คือการทำลายการ์ดใบนั้นส่งเข้ากองทิ้งการ์ดนั่นเอง และความสามารถ trigger สั่งใช้งานความสามารถ main ของการ์ดใบนี้ครับผม นั่นก็คือถ้าร่าย main phase สามารถ KO character ที่มี power 6,000 หรือต่ำกว่าได้ และเมื่อเช็คเจอก็สามารถ KO character ที่มี power 6,000 หรือต่ำกว่าได้นั่นเอง ให้ 2 ใบต่อกล่องครับ ต่อไป Diable Jam หรือ Devil Leg ขาปีศาจของซันจินะครับ เป็น Event Card Common Cost 1ความสามารถใน Main Phase เลือก character หรือ Leader ที่มีลักษณะกลุ่มหมวกฟาง 1 ใบ ใน turn นี้เมื่อ Leader หรือ character ที่เลือกโจมตี ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้งาน blocker ได้ และความสามารถ trigger ทำ KO
Character
การ์ด blocker ฝ่ายตรงข้ามที่มี cost 3หรือต่ำกว่าได้นั่นเอง เป็นใบ cost 1ที่คุ้มมากครับผม ให้ 2 ใบต่อกล่องครับ ต่อไปเรือ Thousand Sunny Stage Card Common หรือเวทเซตนั่นเอง cost 2ความสามารถใช้งานช่วง main phase Rest card ใบนี้เลือก leader หรือ character ที่มีลักษณะเฉพาะกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางของเรา 1 ใบ ใน turn นี้ power บวก 1,000 เป็นการ์ดเวทมนต์นะครับ rest card ใบนี้บวกพลังให้ leader หรือ character ได้ เซตใบเดียวคุ้มแน่นอน ให้ 2 ใบต่อกล่องครับ และสุดท้ายการ์ดด้งจำนวน 10 ใบต่อกล่องพร้อมเล่นเลย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อยากให้เราทำคลิปแบบไหน พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ถ้าคุณต้องการสั่งสินค้า One Piece Card Game ทัก Facebook Page Halouishome ได้เลยครับ สำหรับวันนี้กัปตันปอขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ